ชมหมอกค่ะทุกคน บรรยากาศดีมาก เพราะว่าหมอกเยอะมาก ตั้งแต่ออกจากบ้านนะคะ จนกระทั่งถึงตอนนี้ก็คืออยู่ที่กงหราแล้ว ฝนไม่หยุดเลยค่ะทุกคน ฝนยังไม่ขาดเม็ดเลยนะคะ แต่ก็ตกไม่หนาค่ะ ตกแบบโปรยๆ ถ้าบ้านๆ เราก็ต้องบอกว่าตกซอกแซกซอกแซก ลอดทางเลยค่ะ ฝนซอกแซก นี่ บรรยากาศดีมากเลย
อ๋อ อันนี้แล้วทาง
อำเภอกงหรานะคะ มันจะมีน้ำตกหลายๆ น้ำตกเลยที่อยู่ในอำเภอกงหรา
บ้านคู่ บ้านคู่
พอน้ำตกเยอะ สาเหตุที่น้ำตกได้เยอะก็เพราะว่ามีป่าเยอะนะคะ ป่าเยอะ น้ำตกมันก็เลยไม่แห้ง
อะไรนะ มีน้ำ
ตรงนี้ นี่ทุกคนเลย
ในน้ำ มีน้ำ
ในนา
ในนามีข้าว ในนามีปู อะไร ในนามี
ไอ้นี่แหละ
อะไรแล้ววะ
ในน้ำมีปลา
ในนามีข้าว
เออ
แต่ถ้าชื่อว่าในนามีนกกาตา
โอเคค่ะทุกคน